สวัสดีครับผม CDGUNTEE นะครับผม สวัสดีครับโอ้โหน่ารักมากๆเลย นะนี่เรียนกันอยู่ที่ไหนครับผม สาธิตองครักษ์ใช่ไหม โหเด็กโรงเรียนนี้มีความสามารถเนาะผมนั่งอยู่ข้างล่างเวทีนี้แบบว่าแต่ละคนตอนโชว์นี่คือผมแทบจะไม่กล้าขึ้นมาร้องเพลงเลยนะฮะ คือผมตอนเด็กๆนี่คือแบบว่าเห็นแต่ละคนขึ้นมาเต้นแบบโอ้โหยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ สุดยอดเลยอ่ะ รู้ป่าวพี่ตอนเด็กๆเนี่ยแบบแค่เต้นท่าปลาเนี่ยฝึกเป็นอาทิตย์เลยนะ ท่าแค่เนี้ย จริงๆเก่งมากเก่งมากนะก็อยากจะฝากถึงผู้ปกครองทุกคนแล้วกันนะครับผมสำหรับ ลูกๆหรือว่าหลานๆที่เขามีความสามารถและเขาก็ชอบทางด้านการร้องเพลงหรือการเต้นก็อยากจะให้สนับสนุนเขาต่อไปนะครับผม ครับผมอ๋ออยากถ่ายรูปใช่ไหมได้ครับ <laughs> ครับผมสวัสดีมวลมหาประชาติ่งทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้ ขอบคุณมากนะจ๊ะที่ตามมาเนาะ แล้วเหมือนกันนะครับผม วันนี้เตรียมเพลงมามากมายนะครับผมมาสนุกกับน้องๆทุกคนกับผู้ปกครองทุกคนนะครับผมกับคุณครูทุกคนด้วยเพลงต่อไปขอเป็นเพลงแบบ ช้าๆกว่านิดนึงนะกันเพลงนี้เป็นเพลงที่มีความหมายดีๆนะครับผมสำหรับเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความรักเนาะผมเชื่อว่าหลายๆคนอาจจะมีคู่แล้วหรือว่าหลายๆคนอาจจะโสดความรักผมว่ามันก็เหมือนกับลมนะที่แบบบางทีมันก็พัดมาหาเราแล้วมันก็อาจจะพัดไป แต่ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันก็ต้องมีความรักที่แท้จริงกับเราแน่นอนครับผมเหมือนเพลงนี้ครับผมรักแท้ยังมีอยู่จริงครับ